เนื้อหินขาวผสม ฐานหินแดงจีนผสมโหชื่อยาว
พูดเข้าไปพ่อแน่
อ่ะมอบหลวงพ่อ
สาธุถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนโอ้โหอาจารย์
สาธุ อ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นหลักฐาน
ถ่ายเป็นหลักฐานกัน
ให้คุณต้น
อ่ะ
เอาไป วางก่อน ไปกล่าวนิดหน่อย กล่าวนิดหน่อย เอาไม่กล่าวเหรอ
กล่าวขอบคุณคุณต้นนิดนึง
กล่าว อ่ะเดี๋ยวผมถือนี้ให้
วางไว้ก่อนเดินหน้า
อ่ะเดินมาทางนี้เดี๋ยวเสียง
ดีเป็นเลขบัตรประชาชนนะคะ
อ้าว
เพราะว่าจะเป็นคนอะไรที่
ใจเก่งไหม
ไม่ว่าอะไรจะลงท้ายแปดแปดหมด
โอ้
เปิดสมุดบัญชีอะไรก็จะจะเจอโดยบังเอิญนะคะ ก็จะเป็นเลขนี้ตลอด ก็เลยกระซิบแปดแปดแปด
เออแปลว่าเหมาะละ
ก็ต้อง
เลขเขา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์ฟ้า
ครับ
ขอบคุณคุณมุ้ยนะคะ
ต้น
คุณต้นที่ ได้มอบพระหลวงพ่อโสธรนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณสามีค่ะ ที่ได้เชิญ คือถ้าปกติแล้ว อันนี้อันนี้เรียนให้ทราบนะคะ ก็คือจะไม่เคยไปทริปอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกงานบุญอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าถ้าโดยปกตินะคะ เกิดไม่ถึงคือที่ที่ที่มาเนี่ยนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็ไม่เคยมาในลักษณะอย่างนี้ สองก็คิดว่าจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ แต่ก็ที่ที่ประทับใจคือได้ ฟัง พระ อริยสงฆ์เจ้าทุกทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้คำสอนนะคะ ที่เอาไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่เอ่อเป็นผู้ร่วมทางที่ดีน่ารักทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็ถือเป็นความโชคดีด้วย
เลขของเขาของเขาเขาได้
โชคดีจริงๆ เพราะว่าเลขเลขบัตรประชาชน
เลขของเขา
ลงท้ายตองแปดเนาะ
เอ่ออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะคะ
สา
สาธุ
ธุ
ครับ ก็ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเธอสวยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว แต่ที่ผมภูมิใจเพราะอะไรรู้ไหม ผมมีความรู้สึกว่าญาติธรรมของผมเนี่ย เป็นคนที่ใฝ่ในทางธรรมคุณทานไพลินเนี่ยนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ แล้วเป็นคนที่ชอบปลีกวิเวกเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบปลีกวิเวกบางทีได้ข่าวมาเนี่ย ไปวัดถ้ำอะไรไม่รู้ไกลไกลแล้วก็ไปหายไปเลยไปปฏิบัติไปอะไรเงี้ย คือคือผมมีความรู้สึกดีใจอะว่าเออเรานี่มันเหมือนแม่เหล็กจริงๆนะ แล้วมาในทางธรรมอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจก็คือ คณะทัวร์บุญของผมเนี่ย ผมเชื่อนะห้าสิบเอ็ดคนห้าสิบยกเว้นตัวผม เพราะถ้าพูดถึงตัวเองเดี๋ยวมันเข้าข้าง ผมเชื่อว่าห้าสิบคนเป็นคนจิตใจดีทุกคนเลยนะเท่าที่ผมมองนะครับแต่ว่าอาจจะมีแค่นิดๆหน่อยๆที่อาจจะยังไม่รู้พิธีการอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรให้อภัยกันไป เพียงแต่ว่าเราเนาะมาทางธรรมก็ ก็ทุกอย่างเมื่อมัน มันเกิดด้วยบุญ ก็หมายความว่าเราเริ่มจากสิ่งที่มันสว่าง ก็อยากให้เราไปแบบสว่าง เพราะฉะนั้นคำว่าไปแบบสว่างก็คือ เมื่อใจที่มันบริสุทธิ์ก็อยากให้รักษากันไว้แล้วก็ความดีงามที่หลายๆคนมีอยู่ ก็อยากให้ได้รักษากัน เมื่อไหร่ที่มันมีวาระของการที่เราจะได้มีโอกาส ในการได้มาบำเพ็ญบารมี ในลักษณะแบบนี้เราก็จะได้มีโอกาสได้มาพบเจอกันอีกแล้วก็ได้ร่วมบุญกันนะครับก็ขอขอบคุณคุณทานไพลินที่ให้เกียรติผมแล้วก็ ยังได้มาร่วมกิจกรรมกับผม ทั้งที่ก็หายไปนานเหมือนกันพอๆกับคุณอ้อยเลย วัน งานนี้ทำให้ผมคิดคิดอะไรบางอย่างได้ว่า คนเราเนี่ย การจะไปหรือการจะมาเนี่ยมันอยู่ที่วาระและเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนคือจิตใจของคน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคุณอ้อย หรือจะเป็นคุณทานไพลินผมเชื่อว่ามีจิตใจที่ดีต่อผมนะเหมือนกับที่ผมมีให้กับท่านทั้งสองคนนะครับขอบคุณมาก โภคทรัพย์บริบูรณ์ทั้งภายนอกภายในจิตใจร่มเย็นเป็นสุขสวดพระมหาจักรพรรดิทุกวัน ชีวิตก็จะ รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะพูดนิดนึง
นี่เดินหน้าค่ะอาจารย์หนูเล็กเดินหน้า
พูดนิดเดียวพูดนิดเดียว
นิดเดียวไม่ต้องเยอะ
พูดนิดเดียว
พูดนิดเดียวขอบคุณแล้วก็ไปเลย
ใช่ ทริปแรกทริปแรกเนี่ยเนาะ
พูดเล่น
อ่าก็ ประทับใจกับการมาทัวร์บุญครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้าเออมีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณพี่มุ้ยขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ
ครับสาธุสาธุมารับรางวัล ผมเชื่อว่าเธอต้องมา เพราะเธอชอบของฟรี โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้แม่เจ้าล้อเล่นล้อเล่น เธอจะมาไหมถ้าไม่มาเราจะเปลี่ยนเลขที่ อ้าวเหรอ ได้ได้เราเป็นผู้มีใจเมตตา ลงก็ได้ คนมีบุญ ใช่ไหม สรุปแล้วเรานี่มีกรรม ต้องลงมาให้ถึงที่เลยนะ
โทษตักเทียบ โทษตักเทียบบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ฟ้าจะต้องเดินลงมาให้เอง
อ้าวแหมคนเราใช่ไหมมันต้องนะมีจิตใจ ก็พระอรหันต์ศิวลี ก็รู้ทุกอย่างเลยนี่นะคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว ขอให้รวยขอให้รวย ข้างบนเขารอฟังอยู่
อ๋อ ก็ขอบคุณอาจารย์ฟ้า
เดี๋ยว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 ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะยังเสียงดังอ่าเทปเทปคัดนี้เราถ่ายทอดไปห้าสิบแปดประเทศทั่วโลกนะ ฝ่ายควบคุมเสียงก็ดูแลนิดนึงอย่าให้มีคลื่นแทรกอ่ะโอเค อ่ะโอเคเริ่มเลย
ขอบคุณอาจารย์ปาแล้วก็ขอบคุณคุณม้วยนะคะ ที่ทำให้ให้ต๊อกได้มีโอกาสเนี่ยมาทัวร์บุญดีๆ ได้ เจอกัลยาณมิตรดีๆ แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับพระศิริพระธาตุศิวลีอันนี้ด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ เนี่ยเห็นไหมของเข้าแรงข้างล่างของเข้าแรงโอเคโอเค
เหลือกี่องค์คะ
ก็
ไม่อาจารย์ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นดีไหมคะ
อาจารย์จับเลยค่ะข้างล่างแน่ๆ
จับเลยก็ได้ค่ะ
ของอยู่ข้างบน
เลย
ของเขาแรงอีกแล้ว หมาย หมายเลขสามสิบห้า
หมายเลขสามสิบห้า ไม่รู้ ไม่รู้จะบอกอะไร เพราะว่าครั้งนี้ ครั้งนี้ก็พี่เขามีกลุ่มของพี่เขาหลายคนเยอะมากนะ แต่พี่เขาโดนทิ้งท้ายไปนั่งเกือบหลังสุดนู่นเพราะพี่เขามีเพื่อนมา ก็เลยให้ไปอยู่กับเพื่อนเขา <laughs> แล้วที่สำคัญคือเบาะก็ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเพราะเบาะมันโยกโยกได้ <laughs> พี่จิตรค่ะ
ไม่เป็นไรคุณจิตบอกว่า จิตทนได้ นี่คือความภูมิใจของเรา ที่ได้ต้อนรับคุณจิตทนได้ โอเค ดีใจดีใจคุณจิตได้มาร่วมบุญกับเราเนาะ อ่าสาธุสาธุร่ำรวยเงินทองเนาะสาธุครับอ่ะคุณจิตพูดนิดนึง เดินเดินต้องเดินมาเพราะว่าเดี๋ยวเยื่อแกหูฉีก
ค่ะ ก็ ขอบคุณอาจารย์ฟ้านะคะ ขอบคุณคุณมวย แล้วก็ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณพี่นัทด้วยนะคะ ที่ช่วยลงชื่อ <laughs> อ่าก็ในทริปนี้ก็ได้เจอ เพื่อนๆ ที่ ดี สนุกค่ะทริปนี้สนุกค่ะ สนุกจริงๆอาจารย์
โอเคโอเคขอบคุณครับ เออทำงานแล้วแบบว่านะเนี่ยมันต้องเข้าฉันนะอาจารย์ชมนะ อืมโอ้มีแต่เลขสูงๆนะ เหมือนพวกเล่นหวยเขาบอกงวดนี้มีเบิ้ลมีเบิ้ลอันนี้ไม่ใช่เบิ้ล สี่สิบสาม
สี่สิบสามก็คนข้างล่างอีกแล้ว
อ้าวคนข้างล่างโอ้โหเห็นไหมปล่อยของมาแรง คนนี้คือใคร
แล้วชื่อ เขาเรียกว่าชื่อตระกูลที่ที่จองมาอ่ะเป็นตระกูลเดียวกันตระกูล พี ที เอ็ม
อ๋อ
เหลือใครที่ยังไม่ได้ลงมารับ
พูดพูดเขาไม่ได้ยิน
อ้าวเหรอ
ดีใจที่วันนี้ได้มาขอบคุณค่ะ
โอ้ยผม ผมยังหายใจไม่ ผมแค่หายใจเข้าพุทธนะยังไม่ทันจะออกโทเลยเสร็จละจบละ มีมี ออกพูดไม่เก่ง อ๋อไม่เป็นไร สาธุสาธุครับก็โหงงมากเลยไปไวมาไวนี่ยิ่งกว่าวิริยะประกันภัยอีกแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่าน แล้วก็ขอบคุณเมื่อเช้า เมื่อเช้าที่จอดรถให้เข้าห้องน้ำด้วยนะ
มากเลยเห็นไหม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหเธอระบบเอาตบเบอร์สัญญาณปั่นป่วนไปหมดทั่วขณะ โอ้เธอแรงมากจริงเลยยูริ เธอไปร่ำเรียนสิ่งใดมาลือ โอ้โหสัญญาณลวนไปหมดเลยเนี่ยขนาดถอยมายังโอ้ย โอเค หมดมีอะไรจะแจกไหม